รักพ่อสุดหัวใจ
ครับพ่อครับผมรักพ่อครับผมรักพ่อครับผมรักพ่อครับ
รักพ่อที่สุดในโลกผมรักพ่อครับ
ผมรักพ่อครับ
ผมรักพ่อที่สุดเลยนะครับ
พ่อครับถึงพ่อจะไม่อยู่ในแต่พ่อยังอยู่ในใจผมเสมอมานะครับผมรักพ่อพ่อคือหนึ่งในดวงใจของผมนะครับ ผมรักพ่อนะครับ
พ่อเป็นอุลตร้าแมนเป็นแสงชี้นำทางให้ผมมีอนาคตที่ดีครับ
ผมรักพ่อ พ่อเป็นเหมือนแสงส่องชี้ทางให้ผมเดิน
ผมรักพ่อที่สุดในสามโลกครับ
ผมรักพ่อนะรักพ่อที่สุดในโลกครับ
พ่อคือดวงใจที่ผมมี
รักพ่อนะครับอยู่กับผมไปนานๆพ่อเป็นคนที่ดีที่สุดของผม
รักพ่อครับรักพ่อที่สุดเลยครับ
พ่อคือทุกสิ่งที่ผมมี
ผมรักพ่อที่สุดในโลกครับพ่อที่สุดในโลกครับ
รักพ่อจังนะรักพ่อมากเลยครับ
ขอให้พ่อมีความสุขนะครับผมรักพ่อครับพ่อตลอดไป
ผมขอโทษนะครับที่ผมดื้อกับพ่อผมจะเป็นเด็กดีของพ่อนะครับถ้าผมทำอะไรผิดกับพ่อผมก็ขอโทษด้วยแต่ว่าผมรักพ่อที่สุดนะครับ
ผมจะเป็นเด็กดีของพ่อไม่ดื้อไม่โดนผมรักพ่อครับ
ผมรักพ่อที่สุดในโลกครับ
ผมจะไม่ดื้อผมจะไม่ซนผมจะตั้งใจเรียน ผมรักพ่อมากที่สุด ผมรักพ่อที่สุดเลยครับ ผมรักพ่อ
พ่ออยู่ในดวงใจตราบนิรันดร์
ต่อไปผมจะเป็นเด็กดีจะไม่ดื้อไม่ซน ที่ผ่านมาผมขอโทษที่ผมดื้อกับพ่อ
รักพ่อที่สุด
ผมรักพ่อครับผมจะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือผมขอโทษครับที่ผมทำอะไรผิดไปผมขอโทษนะครับ
รักพ่อครับผมรักพ่อครับ รักพ่อ ผมรักพ่อ สุดท้ายนี้พวกเราอยากบอกพ่อว่า พวกเราอยากเป็นเด็กดีของพ่อนะครับ